สำหรับคืนนี้มีคนตาย คนตายนั่นก็คือ น้ำขิง เปิดการ์ดได้ครับ
ว้ายท่านพยากรณ์ตายแล้ว
เธอดูดีใจอะไรแปลกๆ เธอเป็นหมาป่าหรือเปล่า
ถ้าครั้งนี้เราจับหมาป่าไม่ได้ เราแพ้แน่เลย
ฉันคิดว่ามีคนคนหนึ่งดูแปลกๆ นายใช่ไหมที่เป็นหมาป่า
ไม่ใช่ ฮะฉันโหวตปิ๊ก
ฉันโหวตปิ๊ก
ฉันก็โหวตปิ๊ก
จับผิดเก่งเกิน เลิกเล่นเลิกเล่น
เป็นยังไงบ้างคุณชลีนย้ายมาใหม่
ก็ดีครับผอครับ
ไม่มีอะไรอึดอัดใจเนาะ
ไม่มีครับ
ค่ะ เดี๋ยวผอจะฝากคุณชลีนหน่อยผอรบกวนด้วย
ครับครับผม
ปากกาไม่ออกแล้วใครมีปากกาขอยืมหน่อยสิ
นี่มันแท่งที่สี่แล้วนะ ทำไมเธอไม่รู้จักซื้อเตรียมเอง
ก็นึกว่าปากกาโรงเรียนจะใช้ดีนี่
มันก็น่าแปลกอยู่นะ ทำไมอุปกรณ์การเรียนที่โรงเรียนเรามันถึงไม่ดีขนาดนี้
เออฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันต้องซื้อปากกาสำรองไว้ตั้ง4-5 แท่ง
แต่ฉันได้ยินมาว่าที่โรงเรียนอื่นเขาแจกเงินให้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกับชุดนักเรียนกันหมดแล้วนะ
ต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย เราลองไปถามครูดูก่อนดีไหมไป ขออนุญาตครับ
เชิญครับผม
คุณครูคะ ทำไมโรงเรียนไม่แจกเงินค่าอุปกรณ์การเรียนเหมือนโรงเรียนอื่นคะ
อุปกรณ์การเรียนเหรอ อาจโรงเรียนอาจจะเห็นว่าผู้ปกครองไปซื้อเนี่ยอาจจะได้ของที่ไม่ดี แล้วก็ผู้ปกครองอาจจะไม่มีเวลาในการไปซื้อนะโรงเรียนก็เลย ไปซื้อให้เพราะว่าจะได้เลือกของเองโอเคไปเดี๋ยวครูจะทำงานต่อลูก ครับ
เมื่อกี้เราเห็นใบอะไรสักอย่างบนโต๊ะครู เราไปหาข้อมูลที่ห้องคอมกันเถอะ นี่ไงทุกคนมาดูนี่ เราเจอข้อมูลแล้ว ค่าอุปกรณ์การเรียนที่เราควรจะได้คือ 440 บาท เอ๊ะ แต่ทำไมโรงเรียนเราไม่แจกเงินแบบนี้นะ
ไหนมาดูซิว่าโรงเรียนแจกอะไรบ้าง
ปากกาแท่งละ5 บาท สองแท่ง10 บาท ดินสอ5 บาท ไม้บรรทัด8 บาท
สมุดเล่มละ10 บาท 7 เล่มเป็น70 บาท รวมราคาอุปกรณ์ทั้งหมดที่โรงเรียนแจก เป็น93 บาท
จากสิ่งที่พวกเราควรจะได้คือ 220 บาทต่อเทอม แต่เราได้แค่ 93 บาท แล้วอีก 127 บาทมันหายไปไหน
เชฟสืบหาความจริงอย่างกับเล่นเกม Werewolf เนี่ย
หึออกไปล่าหมาป่ากัน ฉันมีแผนจะล่อหมาป่าออกมาละ
หาอยู่ตัวนี่แหละ ไม่มีไม่มี เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงได้แล้ว
เป็นไปตามที่เราคิด คุณครูปลอมลายเซ็นเอกสารค่าอุปกรณ์การเรียนเราจริงๆ พวกเราพร้อมกันหรือยังที่จะเปิดเผยความจริง
ไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เพื่อเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียน
เอาเพชรเข้ามาก่อนครับ
ครับ ค่ะ คุณครูเรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
สิ่งที่เห็นในสื่อโซเชียลวันนั้นเป็นฝีมือเธอใช่ไหมเพชร
ใช่ครับ
สิ่งที่เธอทำมันไม่ถูกต้องนะเขาเรียกว่าเป็นการนำข้อมูลมาเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงของโรงเรียนนี่ครับ ค่าอุปกรณ์การเรียนที่ควรจะได้คือ 220 บาท ผมลองรวมๆดูแล้วมันได้แค่ 93 บาท แล้วอีก 127 บาทมันหายไปไหนแล้วครับ
การโพสต์แบบนี้จะช่วยอะไรได้มันยิ่งจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
ผมก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่อยากใช้อุปกรณ์ดีๆเหมือนโรงเรียนอื่นบ้างอะครับ
ทำไมโรงเรียนเราไม่แจกเงินค่าอุปกรณ์การเรียนเหมือนโรงเรียนอื่นคะ
ผมลองรวมๆดูแล้วมันได้แค่ 93 บาท
รบกวนครูชลินหน่อยแล้วกันเนาะเซ็นให้นักเรียนเลย เซ็นไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอกที่ไหนก็น่าจะทำกันแบบนี้แหละ
มันยิ่งจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
การโกงต่างหากครับที่ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง ไม่ใช่การเปิดเผยความจริง
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ทำการบุกตรวจสอบโรงเรียนแห่งหนึ่งหลังได้รับรายงานเกี่ยวกับการทุจริตในโรงเรียนที่เกี่ยวข้อง
อุ้ยเปรี้ยวยังกับมะขาม
มันก็มะขามไหมล่ะ
ทุกคนทุกคนเห็นข่าวหรือยัง
เกี่ยวข้องกับงบประมาณอุดหนุนค่าอุปกรณ์การเรียนจากการตรวจสอบ
เราเหมือนเล่นเกม Werewolf เลย
ใช่แล้วหมาป่าตัวจริงก็ถูกเปิดโปง
เมื่อไหร่ที่เราไม่ทนกับคนโกง ความจริงก็จะถูกเปิดเผย
นี่คือชัยชนะของพวกเรา
สวัสดีค่ะท่าน รบกวนหน่อยนะคะท่าน